นี่พี่น้อง โอ้รังที่สิบแปดครับ โอ้ เบลเลอร์เบล่าเลยพี่น้องเอ้ย รังที่ยี่สิบสองพี่น้องว้าว ใหญ่ล้นรังอีกแล้วพี่น้อง นางฟ้าทุกรังเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยเจอมิ้มอะไรใหญ่เท่านี้เลยครับ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้พี่น้องโคตรใหญ่ หัวน้ำนี่ประมาณ สี่ห้าโลได้มั้ง โอ้มันใหญ่มากจริงพี่น้องผมไม่ได้เวอร์จริงๆ เดี๋ยวให้ดูครับ โอเคพี่น้องตอนนี้เจอรังที่สิบสองครับผม สิบสองแล้วพี่น้อง อยู่บนกอไผ่ครับนี่ครับ รังใหญ่สวยอยู่แต่ว่าคอนเขาใหญ่มากเลยพี่น้องคอนใหญ่แล้วก็ เกาะกิ่งตายด้วยพี่น้อง หุ้ย หุ้ย หุ้ยนี่นี่นี่อันตรายพี่น้อง อันตรายอย่างหนึ่งก็คงก็คือเราอยู่เหนือลมแล้วกลิ่นตัวเราไปถึงเขานะครับ เขาจะโจมตีเราเลยนะพี่น้อง นี่สะดุ้งแล้ว อันตรายนะพี่น้องไม่ว่าจะผึ้งเล็กผึ้งใหญ่นะครับ ถ้านี่ระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นที่ผมขอไปรับแป๊บนึงรีบหน่อยพี่น้อง โอเคตอนนี้เอาควันลมไปใส่แล้วครับ รังสวยแล้วพี่น้องสวยมากแล้วก็หัวน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูครับโอ้โหเบลเลอร์เลย นี่ครับพี่น้อง เบลเลอร์เบล่าเลยพี่น้องเอ้ยดูคอนดิ เบลเลอร์เลยโอ้จับคอนจับกิ่งครับ กิ่งตายซะด้วย ตัดยากมากพี่น้องแบบนี้ โคตรยากอ่ะ แล้วมีมดแดงด้วยครับพี่น้อง โอเคขอเวลาแป๊บนึงครับ ไม่แป๊บนึงขอเวลาพักนึงเลย นะเดี๋ยวมาดูข้างล่างครับ มาแล้วครับ เชงหู น้องเอ้ย หัวน้ำครับ ใหญ่หนักมากพี่น้องเต็มเอียดวันนี้ได้แต่รังนางฟ้าเท่านั้นเลยนะพี่น้อง มีมีกี่รังที่ว่าดูทรงจะเหมือนจะแก่นะครับ อ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอกินข้าวแป๊บนึงครับ ครับพักเบรกกินข้าวก่อนพักเหนื่อย นะแล้วก็เดี๋ยวจะลุยต่อครับผมไป สุดยอดครับสวยๆครับพี่น้องดูครับ โอ้โห ไอ้เจ้าโว้ย ไป ลุยต่อพี่น้อง รังที่สิบสามครับพี่น้อง มาแล้วครับผม โอ้เจอเจอแล้วครับข้างคลองครับผมสักครู่นะกลับไปดู อ่าเหนื่อยนี่พี่น้อง รังอาจจะไม่ใหญ่ครับ หัวน้ำหวานอาจจะไม่โต แต่น้ำหวานเต็มหัวนะครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม แม่อย่างแจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ยังไม่ได้โอเค เดี๋ยวเอารังนี้เดี๋ยวเราการแพ็คแล้วส่วนรังก็ใกล้ถอดแล้วเดี๋ยวผมเอาไว้ที่เดิมครับ ถอดกันหมดแล้วไป หาต่อครับผม โอ้สิบสามรังแล้วมาจริงๆโอ้มาจริงๆพี่น้อง วันนี้นี่คือสุดๆสุดจะบรรยายพี่น้องเอ้ย ใช้ว่าเปิดฤดูการหามิมเลยดีกว่าครับ มันเยอะจริงๆพี่น้องเดินออกมาอีกจากจุดที่ได้จากรังที่สิบสามครับ เดินมาอีกสองสามเก้าพี่น้องมาเจอมิมใหญ่ ขอ พันก่อน ดูว่าหัวน้ำหวานเป็นแบบไหน มิมแก่แล้วนะพี่น้อง แกกักเลยรังใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูครับ นี่พี่น้องโอ้ถอดเกือบหมดแล้วติดดินเลยนะ ใช้คำว่าเกือบไม่ได้เพราะว่าติดดินเลยครับพี่น้อง ป๊อนที่โท ตัวหัวน้ำหวานยังไม่เผยออกมาดีนะครับแต่น่าจะพอมีอยู่ ขอให้มีครับ อุ้ย โหมีถ้าเต็มนี่คืออักลากแน่นอนพี่น้อง โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดทางแป๊บนึงครับ โอ้พี่น้องเอ้ยกิ่งผุมาแล้วครับดูครับ ไม่มีที่จับแล้วพี่น้องวิธีแก้ก็คือเขาต้อง ปาดเอารังออกครับ มีดปาดเอารังออก โอเค ขอเวลาสักครู่พี่น้อง โอ้โหไม่งั้นถ้าดึงออกมานี่คือหักแน่นอนพี่น้องเอ้ยกิ่งหักหัวน้ำหวานแตกแน่นอน งานเข้าพี่น้องดูดิหัวน้ำหวานขาดเป็นเสียงๆเลยครับ กิ่งมันผุมาแล้วพี่น้องมันไม่มีอะไรยึดยึดเลยครับ โอ้ยผมลืมเลย เนี่ยโอเคเดี๋ยวรังก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับเขาถอดหมดแน่นอนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็ไปครับ ไปน้อง แพ็คดีกว่าครับ <laughs> ไปหารังต่อไปครับ โอเครังนี้ที่เท่าไหร่เนี่ย สิบสองสิบสามสิบสี่อันนี้สิบสี่ครับโอเคไป โอ้โหรังเบอเร่อเลยพี่น้อง อยู่บนต้นมะขามครับ มีสูงด้วยดูดิ ปีนง่ายครับผม ป๊าด มาใช่ปะ รังที่สิบห้าครับผม อู้รังเบลอเลย เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวไปตัดแล้วมาดูข้างล่างครับว่า จะงามขนาดไหนครับพี่น้อง ขึ้นไปเดี๋ยวต้องรีบทำเวลาครับว่า ไม่เออลืมบอกอย่างนึงพี่น้อง ผมห่อข้าวมา กับไข่เจียวใช่ไหม เช้าทอดไข่เจียวห่อข้าวใส่ถุงมาอย่างดีลืมเอาใส่รถมาพี่น้อง โอ้หาไม่เจอ โทรไปถามเมียเมียบอกอยู่บนโต๊ะโอ้โหเรียบร้อยเลยน้องเอ้ย ไม่มีอะไรกินเลย อาศัยกินรังอ่อนพึ่งเอาครับ น้ำก็จะหมดแล้วเลยเดี๋ยวเจอร้านค้าไปจะซื้อน้ำเพิ่ม เดี๋ยวจัดรังนี้ก่อนพี่น้อง โอ้ยลมเย็นสบายกอไผ่ก็ยังไม่เห็นนะครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย นี่พี่น้อง อุ้ยหัวงาม หอม หอมมากเลยหอมน้ำหวานครับ สุดยอด ครับ หัวใหญ่ครับพี่น้อง ขึ้นไปนี่โดนมดลุม <laughs> มดดำมดแดงครับไม่ใช่มดแดงตัวใหญ่นะพี่น้องมดแดงแบบมดแดงไฟอะไรพวกเนี้ย มดดำอะกัด โดนมดแดงลุมกัดด้วยพี่น้องขึ้นตอนขึ้นไปครับ โอ้แต่หัวน้ำหวานโคตรใหญ่เลยพี่น้อง สุดยอดมากเลยครับ เบลเลอร์เบล่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องเอ้ยไป หาต่อครับ แจ๋วแจ๋ว โอเคพี่น้องนี่รังที่สิบหก สิบหกแล้วรังที่สิบหกครับผม รังที่สิบหกมาแล้วพี่น้อง โอ้โหควันท่วมเลยครับ นี่ฮะ เปิดทางแป๊บนึง อู้น้ำหวาน ป๊อด สวยอองตอง <laughs> สวยมากพี่น้อง ทางนี้ก็ยังไม่แก่ครับแต่แขวนได้อยู่พี่น้อง อ้าวทำไมแหว่งกัน เออ ตังแหว่งครับโอเค เรียบร้อยสวยงาม ครับผม รังที่สิบหก อย่างสวยเลย อืมอยู่ต่ำๆพี่น้องอยู่ต้นอะไรไม่รู้นี่ อืม แจ๋วครับผม ไป ตัดครับผม สวยงามอีกแล้วพี่น้องรังที่สิบหก น้ำเต็มอึกจึงเลยครับโอ้โห สุดยอดพี่น้อง สุดยอดอ่ะ ยังแจ๋วเลยพี่น้องเลย โอเคครับ นี่น้ำหวานเดี๋ยวรังเดี๋ยวแขวนไว้ที่เดิมครับไปไปหาต่อครับ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่ายสองครึ่งนะพี่น้อง ตอนนี้รังที่สิบเจ็ดเจอแล้วนะครับ หิวข้าวมากเลยพี่น้อง แต่ก็สู้ครับ <laughs> ลืมเอาข้าวมาโอ้เย่เลยโอเคเดี๋ยวไปดูรังที่สิบเจ็ดกันพี่น้องรังบักใหญ่เลย ไปครับอยู่นี่พี่น้อง คงจะขึ้นอันนี้ไม่ได้เพราะ กิ่งมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวตัดแล้วไปดูข้างล่างครับ หัวน้ำหวานน่าจะใหญ่อยู่ เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ โอ้เกือบแล้วพี่น้องเลย เกือบสวยเลย <laughs> ลืมดูว่ามันมีสองรัง ไม่ทันสังเกตครับ อู้นี่พี่น้อง หัวน้ำหวานรังที่สิบเจ็ด ใหญ่มาก โอ้คุ้มเหนื่อยครับพี่น้อง กว่าจะเอามาได้ครับแต่รังขาดอยู่ข้างบนนั่นแหละโอ้น้ำหวานหยดติ่งๆเลยพี่น้องเดี๋ยวขอแพ็คก่อนครับ สวยมากพี่น้องอู้ แจ๋วแจ๋ว หาต่อครับ โอ้โหพี่น้อง รังที่สิบแปด โคตรใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ย ใหญ่มากเดี๋ยววางของก่อน เออวางของพี่น้อง เดี๋ยวไปให้ดูครับผม โอ้ควันเก่ายังไม่ดับเลยครับพี่น้อง ป๊าด ดูมันย้อยลงมาครับพี่น้อง อ่า โอเคพี่น้อง โอ้หลังที่สิบแปดครับ โอ้ เบลเลอร์เบล่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ปิดตาด้วยพี่น้อง ป๊าด น้ำมึงใจเลยเดี๋ยวขอเปิดทางแป๊บนึงพี่น้องโอ้ เปิดยากอยู่ เอาได้เอาได้ครับไป สุดยอดครับผม โอ้ หลังที่สิบแปดพี่น้อง เอายากมาก เหนื่อยมากพี่น้องเอ้ย รังที่สิบแปดครับสวยครับหัวน้ำใหญ่มาก มีจะไซโลเท่านั้นเลยพี่น้องดื่มน้ำมาได้กี่โลแล้ว โอ้ย มาได้กี่รังแล้วนะครับไซโลนะครับ วันนี้ได้หลายรังอยู่โอ้หัวน้ำเยิ้มๆเลยพี่น้อง ดูครับ เต็มถึงข้างล่างเลยพี่น้องเอ้ยโอเค แพ็คครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวหาต่อครับยังเหลืออีกหลายกอแล้วก็ ฝั่งนี้ยังไม่ได้หาเลยพี่น้องเป็นบ่อนะครับ นี่กอไผ่ มัน เจ็ดแปดกอ ครับ ดูว่าจะเจออีกไหม โอ้โหน้ำหวานสวยมากเลยไปไปหาต่อครับ โอ้โหพี่น้องรังที่ยี่สิบครับ โอ้นี่มาอยู่นี่ เดินหาตั้งนานพี่น้อง เอ้ยรังที่สิบเก้าดิ รังที่สิบเก้าพี่น้อง ปอน มานที่ โอเคขอ ขึ้นไปแป๊บนึงพี่น้อง นี่ทำเวลาตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ สามโมงแล้ว รีบทำเวลาครับผม มาแล้วครับรังที่สิบเก้าครับ ใช้เวลาประมาณสิบนาที โอ้โห หัวน้ำอักลากเลยพี่น้อง เต็มเอียดทุกรังเลยพี่น้องเลย งามจริงๆอู้ โคตรหมานเลย สิบเก้ารังแล้วครับโอเคไปไปครับผม หาต่อครับ โอ้ย ร้อนมากเลยพี่น้อง นี่ รังเก่าที่ผมเคยตีครับ แขวนไว้ ไม่อยู่นะพี่น้องแต่ว่า เขาก็ฟักนะครับผมสังเกตได้จาก ตัวนางพญาครับมีรูรอยฟักอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็พอฟักปุ๊บโชคดีมากเลยพี่น้อง เขาไม่ทำรังไกลนะ อยู่ฟากนู้นครับอยู่ใกล้ๆนี่เอง ครับโชคดีมากเลยแล้วประเด็นก็คือ ผมดูจากขนาดแล้วน่าจะเป็นมิ้มไซส์โลอีกแล้วพี่น้องหัวน้ำใหญ่ๆอีกแล้ว แต่จะบุกยากหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับพี่น้องนู่นดำๆไกลๆนู่นใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมใหญ่มากเลยพี่น้องย้อยกับถึงพื้นนะครับ โอ้ร้อนมากเลยรังที่ยี่สิบแล้วพี่น้อง ตอนนี้น้ำใกล้หมดแล้วหาร้านค้าก็ไม่เจอครับ ร้อนมากเลย เดี๋ยวขอ เวลาเปิดทางแล้วก็อันนี้นิดแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู เป็นไงพี่น้องป๊อด โคตรใหญ่อ่ะรังนี้น่าจะได้โลอยู่พี่น้อง ใหญ่มาก โอ้โห โคตรใหญ่เลยพี่น้องดูรังยังอ่อนอยู่ครับ ถอดไปแค่บางส่วนเนี่ยเนี่ยอันนี้ถอดไปแล้ว แต่ฝั่งข้างล่างนี้ยังยังถอดไม่เยอะเท่าไหร่พี่น้องน่าจะถอดตรงกลางดู โอ้โหดูครับ สุดยอดพี่น้องโคตรใหญ่อ่ะ ทั้งบ่อมีรังเดียวครับ โอ้โอเคเดี๋ยวตัดไปเจอข้างนอกครับ เอื้อพี่น้องเอื้อผมไม่ไหวแล้วผมหนัก ตัวนี้น่าจะโลกว่าครับโลกว่าอ้ายหนักจริงๆไม่ได้แสดง โอ้ โอ้ <laughs> ผมเผาเพราะกระเซาะกระเซิงหมดเลยพี่น้อง เอาไม่อยู่ครับ มันลำบากจริงเข้ามาเนี่ยครับพี่น้องโอ้ดูหัวน้ำหวานครับ โคตรใจอะพี่น้อง จ้าเป็นศอกอะ โอ้ยงามแท้พี่น้อง โคตรงามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้เหนื่อยแล้วเมื่อยเมื่อยแขนพี่น้อง อ่ะโอเคไปแพ็คครับเดี๋ยวไปหาต่อครับ สุดยอดครับผม โอเคพี่น้อง โอ้เหนื่อย เหนื่อยจริงหาคนเดียว เจอรังที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองนะพี่น้องอยู่ใกล้กันเลย รังใหญ่มากหัวน้ำหวานโคตรใหญ่เลยอยู่นี่รังหนึ่ง แล้วก็ อยู่นี่รังหนึ่งพี่น้องอยู่เป็นป่าสาบเสือ ไม่มีร่องรอยของการหาครับป่านี้นะ เดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมมาซ้ำหมายนี้ต่อพี่น้อง นะน่ามามากเลยเดี๋ยวขอพาไปดูรังที่ยี่สิบเอ็ดก่อนครับแป๊บนึงครับโอ้โหพี่น้อง โคตรใหญ่เลยไซส์โลอีกแล้วครับ หัวน้ำนะ อู้ใหญ่จริงๆพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตีแล้วก็ ตัดมาเลยครับเพราะว่าต้องรีบทำเวลาพี่น้องใกล้เย็นนะครับใกล้ ได้เวลากลับบ้านแล้วฝนเหมือนทำท่าจะตกด้วยพี่น้อง โอเคครับสักครู่นะ โอเคครับพี่น้องนี่หัวน้ำ ใหญ่มากก้อนกลมบล็อกเลยพี่น้อง โอ้โห ให้ดูครับ นี่พี่น้องโอ้โหป๊าด ใหญ่บลักกักเลยพี่น้อง หัวโคตรใหญ่อะโอเค ไปดูรังยี่สิบสองกันครับ รังที่ยี่สิบสองพี่น้องว้าว ใหญ่ล้นรังอีกแล้วพี่น้อง นางฟ้าทุกรังเลยพี่น้อง โอ้โห โอเคตัดแล้วแพ็คเลยครับผม ไป รังที่ยี่สิบสอง โอ้โห ตะลึงกับมิ้มวันนี้พี่น้องใหญ่ทุกรังเต็มทุกรัง ไป แพ็คครับผม โอ้ยพี่น้อง เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ ไม่เคยเจอมิ้มอะไรใหญ่เท่านี้เลยครับ ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้พี่น้องโคตรใหญ่ หัวน้ำนี่ประมาณ สี่ห้าโลได้มั้ง โอ้มันใหญ่มากจริงพี่น้องผมไม่ได้เวอร์จริงๆ เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้ตื่นเต้น ลงมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องแยกถุงก่อน ถุงเดียวไม่พอใส่แน่นอน ใส่ใส่ลงกับคนอื่นไม่ได้ครับเพราะมันใหญ่เกิน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูครับ ตกใจนะพี่น้องดูดิ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่มาก ดูหัวน้ำหวานดิเดี๋ยวเดี๋ยวซูมแป๊บนึง โอ้โห เกิดมายังไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยพี่น้อง ปอด สุดยอดเลยครับ ขอเวลาแป๊บนึงพี่น้องขอเวลาเปิดทางแป๊บนึง ปอด อู้ ใหญ่บลักกักดิพี่น้องเอ้ย โคตรใหญ่อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอเคน้อง ใหญ่มาก โอ้ เกิดมาไม่เคยได้เลยพี่น้อง อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ ผึ้งหลวงอายอะพี่น้อง ผมขอใช้ชื่อนี้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกโอ้โห งานเข้าครับไม้ตายครับ ตัดยากพี่น้อง โอ้ น้ำหนักเอาไม่อยู่พี่น้อง ทำไงดี ไงดีวะ เออ ต้องค้ำพี่น้องต้องค้ำเอาไม่อยู่ครับหนักเกินครับ โอ้อะไรจะมาขนาดนี้ โอ้ตัดยากพี่น้อง กิ่งตายมันตัดยากตัดยากครับ โอ้ยก็ถือไม่ไหวพี่น้อง โอ้ยถือไม่ไหว โอ้เดี๋ยวรังแตก โอ้ใหญ่ ใหญ่มาก นี่พี่น้อง ใหญ่มาก สองสามโลได้พี่น้อง รังนี้การันตีขวดเดียวไม่อยู่ครับ โอ้โห โอ้โห นี่ให้ดูแบบนี้ดีกว่า ตั้งกล้องแล้วมืดพี่น้องขาตั้งกล้องมันหัก ตั้งสูงไม่ได้ สุดยอดพี่น้อง ผมโคตรอยากกรี๊ดเลยอ่ะ ใหญ่มาก โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่จนน่ากลัวครับ โอเคแพ็คครับผม อ่ะโอเคพี่น้องตอนนี้ก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับ มิ้มทั้งหมดก็ยี่สิบสามรังนะพี่น้อง มีรังอ่อนรังหนึ่งเอามาไอ้รังใหญ่นั่นแหละ ผูกแล้วผูกไม่อยู่พี่น้อง นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอ้ยโคตรใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ใหญ่เกิน โอเคครับผม แล้วก็ประมาณนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปผจญภัยที่บ้านนอกนะครับผมวันนี้ก็ตะลุยลุยระบบคนเดียว นะครับคลิปหน้าผมว่า อาทิตย์หน้าผมว่าจะชวนพานมุมมานะเพราะว่า ตรงที่ผมหาเนี่ยผมหาเออเป้าหมายที่ผมหาเนี่ยผมหาได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพื้นที่เยอะที่ผมจะกำลังจะไปหาแล้วก็ไอ้ดงที่ผมได้เนี่ยผมหาแค่แป๊บเดียวเองพี่น้องมันเป็นพื้นที่ใหญ่มาก มีต้นสาบเสือเท่านั้นเลยโอ้โห น่าสนใจเดี๋ยวจะลองชวนพามุมพานมุมมาดูครับ น่าจะมาอยู่ไม่ต้องไปแล้วสักแค่อันนี้เยอะกว่า โอเคครับงั้นก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้องวันนี้เหนื่อยมากไม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จตะกี้นี่ครับ โอเคไปขอกินข้าวพักผ่อนก่อนคลิปจะตัดให้เสร็จภายในวันนี้ครับผมไป ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ